ขึ้นไปก็จะเป็นที่ลาดชันนิดนึง รถจะมีรถจะขึ้นไปได้เฉพาะรถเจ้าหน้าที่ของรถ เจ้าที่ทางวัดนะครับ เพื่อขึ้นไปส่งของบนวัดนะครับ ผู้ที่มากราบไหว้ขอพรหรือผู้ที่มาสักการะ ผู้ที่มาท่องเที่ยวก็ให้จอดรถบริเวณ นี่ฮะเป็นที่ลาดชันด้านขึ้นไปนี่เป็นลาดชันนะครับ แล้วล่อ ผมล่อนางเอกผมนะครับยังบ่ลงรถเลย พี่น้อง พี่น้อง อันนี้ ร่างกายแข็งแรง อันนี้ก็นักท่องเที่ยวหรือคนมา พุทธศาสนิกชนนะครับก็กำลังมาลงมานะครับเมื่อกี้ฝนตก คนยังบ่ลงมาครับเมื่อกี้ บริเวณด้านล่างนะครับเป็นพื้นที่ลาดชันนะครับ
เลี้ยวซ้ายลงปล่องอ่ะ เข้าปล่องอย่างเดียว
พระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูง พระบรมเห็นปะ นี่เห็นปะพี่น้อง
ค่ะ สุกๆมันๆแห้งๆรวยๆกันทุกคนเลยจ้า
วัดป่าภูผาสูงพี่น้อง ในบริเวณ วัดป่าภูผาสูงแล้วนะครับ
สติปัญญาหลักแหลมควรจะได้อยู่ช่วยกันทำหน้าที่
ตรงนี้ก็จะเป็น คล้ายๆจุดแสดงพิพิธภัณฑ์จุดแสดง
ชวนไว้ ละทิ้งการค้าขาย
สิ่งอะไรนะเป็นพระมี ตรงนี้เป็นพระลงพระนอนนะปางสายญาตินี่นะครับ
จะกราบทูลพระราชาให้ตั้งท่านเป็นมนตรีประจำราชสำนัก
ตรงนี้เป็นเจดีย์
ทั่วไป และโดยเฉพาะ
ตรงนี้เป็น มหาวิหาร พุทธปรินิพพานนะครับ
ถ้ารองเท้าเด็กต้องถอดค่ะเพราะลื่นร่มไว้ข้างนอกนะคะก็ทำให้
ได้กรุณา ท่านนายทหารพระเจ้ายินดีรับหน้าที่นี้
นี่ก็ได้กราบไหว้ขอพร องค์หลวงพ่อ พระหยกมหา มรกตเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือพระ ปรางสายญาตินะครับ องค์ใหญ่ น้องสมุนรอยด้วยพี่น้องเด้อ คนกำลังมากครับ <laughs> ด้านหลังคนกำลังมาก เป็นประตูที่สวยงามนะครับ
ไปหา
มหาวิหาร
ใส่ถุงเท้าให้เรียบร้อย
ปรินิพพานครับ
ไปข้างเขา
พี่น้อง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ อาหังพันเตวิสุงวิสุงรักนะ
ติสรเนนะสห
พันอาศิลาน อาหะอัฏฐศีลานิยาจามิ ทุติยัมปิอาหังพันเต วัดตะวาที่เขาทำทุกที่น่าจะมีแบบนี้เนาะ
ก็เหมือนให้เกียรติ พระพุทธเจ้าท่านแล้วก็ผู้สร้างผู้ทำอะค่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ไปพร้อมๆกัน
ครับ คำลาศีลแปดอ๋อก่อนออกมาก็ต้องมาลาศีลแปดใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ เมื่อกี้เราคำข่าวศีลแปดพอออกมาเราต้องมีคำลาศีลแปดนะครับ นี่คือบริเวณทางเข้า พระเจดีย์นะครับ ตรงนี้จะเป็นฐานพระเจดีย์นะครับ จะเป็น รูปภาพของ ครูบาอาจารย์ ที่ท่านเป็น พระอรหันต์ไปแล้วมั้งครับผมว่า <laughs> ท่านผู้ ปฏิบัติชอบเป็นพระ ผู้มีพระภาคเจ้านะครับ นี่ว่า อาจารย์ที่ประพฤติในศีลธรรมที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับ กราบไหว้บูชาอันนี้หลวงปู่คงแก้ว นะครับ คือหลายๆพ่อหลายๆเกจิอาจารย์นะครับ ในหลวงปู่เทศเทศรังสีกับพระมหาธีรนาถ อาคาธีโรนะครับวัดหิมะเป้งนะครับพี่น้องนะเขาอยากพาพี่น้องขับเบื้องข้างในนะครับเป็น บันไดสวยงามนะครับเนี่ย บันไดไม้สวยงามนะครับเนี่ย ไปโอ้ครับสวยงาม พี่น้อง เอาพี่น้องไปกราบไหว้ก่อนครับ บริเวณนั้นเนี่ยจะสวยงามครับ ขึ้นเราไปทางขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือบริเวณทางลงไปสวยงามนะครับ ทางขึ้น กราบไหว้ พระใต้ พระเจดีย์พระเจดีย์นะครับ ข้างล่างที่เป็นฐานพระเจดีย์นะครับ ฐานเจดีย์ศรีบุรพา ฐานเจดีย์ วัดภูผาสูงนะครับ นี่เป็น พระพุทธจอมผา สมณโคดม ห้ามสมุทรศรีภูผาสูงนะครับ นี่ สาธุ พระมหาสุ อัตถโทนัง อัตถโทนังจักขุมโน สิ ได้ว่าคนมาติดตั้งได้ป่ะ มันก็ตั้งได้เนาะ ตั้งยังไงนี่ อ๋อคนตั้งอย่างนี้ วิธีการตั้งเป็นนะครับเนาะ นี่ ตั้งได้แล้วครับตั้งได้แล้วสาธุ พระสนิทสหายนะครับ
พ่อแม่พี่น้อง ได้สร้างเสริมบุญกุศลเยอะๆยิ่งขึ้นนะคะ
ตอนนี้ นางเอกผมสาวเพชรเอกผมกำลัง ใส่บาตรพระนะครับ
ทำบาปเป็นกฐินปีละครั้งค่ะ
ตอนนี้ไหว้พระเสร็จแล้วครับก็อยาก เดินทางออกจากใต้ พระเจดีย์ก่อนนะครับ เพื่อจะไปขึ้นด้านบนพระเจดีย์ให้พี่น้องเบิ่งว่า ด้านบนพระเจดีย์ก็จะมุมหนึ่งเป็นมุมมองมุมสวยงามมุมหนึ่งนะครับ นี่คือทางลงนะครับ ไปพี่น้อง เรียบร้อยแล้วได้ออกไปข้างนอกเพื่อที่ไปให้พี่น้องชมบรรยากาศด้านนอกด้วยครับว่า ด้านนอกสวยงามขนาดไหนครับ เราต้องเงินทองทำบุญผู้ใดมากก็ทำบุญก็ได้นะครับ
มาทำ
ตามศรัทธานะพี่น้อง
แล้ว ทำไปแล้วข้างบน
เรื่อง ทำบุญตามคนครับ นี่ชุดทำบุญหลายที่นะครับ บ่กล้าถ่ายแม่ขาว เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับของเมืองไทยด้วยนะครับ เราจะกราบไหว้ องค์สมมาพุทธเจ้าจะกราบไหว้ เกจิอาจารย์นะครับ เป็นพระอรหันต์ในยุคโลกปัจจุบันนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอความ ขอแม่ขอแม่
แล้วมันสีแห้ง
สาธุ
ไป พูดไปได้ยินเลยจ้า
ครับ
ตาก็มันแบบคือ
บรรยากาศ
เป็นตามหาบัว
พาสาวพระเพชรกลับเดินทางกลับนะครับ ได้ขึ้นไป ด้านบนและด้านนอกเพื่อให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศด้านนอกนะครับ
มีบุญแล้วก็ได้รับโชค
วันนี้ก็สิกราบลาเป็นวาระศีลแปดก่อนนะครับด้านหน้า
เออคุณ
อันทธานิมยังพันเตอาปุช